คนลาวอายทุกครั้งที่มีคนลาวบางคนออกมาพูด ออกมาอัดคลิปต่อว่าต่างๆ นานาให้กับคนไทยนะทุกคน บอกว่าคนไทยเนี่ยอิจฉาคนลาวที่คนลาวมีสะพานลอยเป็นที่แรก มีรถไฟฟ้าความแรงสูงนะคะทุกคนค่ะ มีรถหรูขับอยู่ที่ลาว ถนนหนทางกำลังเริ่มที่จะสร้าง เริ่มที่จะพัฒนา แล้วก็พอคนไทยไปคอมเมนต์แสดงความยินดี ก็หาว่าคนไทยอิจฉา ทุกคนทุกท่านค่ะ บอกเลยว่าได้เห็นข่าวแบบนั้นออกมา ได้เห็นคลิป ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆ นานา ในฐานะที่เป็นคนลาวคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มาใช้แรงงานในประเทศไทยมากกว่า 20 ปี บอกเลยว่ารู้สึกอาย รู้สึกละอายใจจริงๆ ค่ะพี่น้องคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็จะมาขอเว้า มาขอเล่าสู่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนำกันเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวา คนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า ทุกคนทุกท่านค่ะ มื้อนี้แพรวาก็จะมาขอเว้านะคะว่าทำไมถึงรู้สึกอาย ละอายแก่ใจมากที่มีคนมาคอมเมนต์ว่าคนไทยเนี่ยอิจฉาคนลาว ที่คนลาวกำลังเริ่มที่จะพัฒนาต่างๆ นานานะทุกคน บ่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทาง หรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งอีหยังก็แล้วแต่นะทุกคน ที่คนลาวเราเนี่ยนะคะ คือบางคนบางคนเท่านั้นนะคะทุกคน บ่ได้เหมาเบิดทุกคนนะคะ ไม่ได้เหมารวมหมดทุกคนนะคะ แพรวาบอกเลยว่าอาย อายทุกคน เพราะว่าในระยะเวลาที่แพรวาเนี่ยนะ เป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ นานนะ 20 กว่าปีแล้ว แพรวาก็คิดว่านะทุกคน แพรวาได้เปลี่ยนงานนี่บ่อยมาก เปลี่ยนงานเยอะมาก แพรวาทำทุกอย่างเลย งานในไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานกระดาษ โรงงานพลาสติกเอย งานบ้านเอย งานสวนเอย งานร้านอาหารเอย ทำหมดทุกคนค่ะ ร้านอาหารในที่นี้ก็คืองานขายของเนาะ ขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว ขายกับคงกับข้าวนะทุกคน รวมจนกระทั่งทำงานบ้าน มาเป็นพี่เลี้ยง ทำงานโรงงานเย็บผ้าที่เจอผู้คนเยอะแยะมากมายก่ายกอง มีทั้งคนลาว คนเขมร คนกัมพูชา คนกัมพูชานะทุกคน คนลาว คนกัมพูชา และก็คนไทย โดยเฉพาะนะ แต่ก็เคยร่วมงานที่อยู่กับคนเวียดนามเป็น แต่เขาทำงานเก่งมากทุกคน เอาจริงๆ คนพม่าเนี่ย แพรวาก็เคยได้อยู่ มีเพื่อนชาวพม่าเยอะมากแต่ก่อนที่ทำงานโรงงาน สวยด้วยนะ พม่านี่เขาสวยมากนะทุกคน เขาสวยผิวขาวเนาะ คนขาว คนลาวเนี่ยก็แพรวาที่แพรวาได้เคยร่วมงานด้วยก็คนลาวทางใต้นะ แต่ทางเหนือนี่ไม่เคย แต่มีแต่ทางใต้นะทุกคน ลาวใต้นะคะ ลาวปากเซนะคะ แล้วก็ลาวสะหวันนะเขตนะคะ พี่น้องค่ะ แต่ลาวทางเหนือนี่ยังไม่เคยได้ร่วมงานนะทุกคน เคยร่วมงานแต่เป็นคนลาวใต้ ลาวปากเซ ลาวสะหวันนะเขตนะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่าแพรวาได้ร่วมงานกับคนลาวด้วยกันเนี่ย เอาจริงๆ เลยไม่เคยมีการทะเลาะเบาะแว้งนะ สำหรับคนลาวที่แพรวาเคยทำงานด้วยกันเนี่ยมาหลายปี เพราะทุกคน เพราะว่าเคยแบบทำงานด้วยกันแบบมันแบบคนลาวนำกันนะทุกคน เวลาที่เฮามาเฮ็ดงานรวมตัวกันนะคะ หลายๆ คนนี่มันรู้สึกแบบตอนนั้นนะ ตอนที่แพรวาเป็นวัยรุ่นนะทุกคน อายุ 10 กว่าถึง 20 กว่า 20 ตั้งแต่อายุ 10 แพรวาขึ้นกรุงเทพมาตั้งแต่อายุยังเด็กๆ เนาะ เอาจริงๆ นะ ก็จะเล่าความจริงเลยว่าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ถูกกฎหมายทุกคน เพราะว่าขึ้นมาไทยตั้งแต่อายุ 13-14 ปี ประมาณ แพรวาขึ้นมาไทยเนี่ยตั้งแต่ปี 2022 จะเข้า 23 ทุกคนค่ะ คิดดูว่าปีเนี้ยปี 2000 เท่าไหร่ ปี 2500 ปี 2024 คิดดูว่ากี่ปีนะ แพรวาขึ้นมา 22 ก็เรารวมๆ แล้วก็ 22 ปีทุกคนที่แพรวาขึ้นมาไทยนะ ขึ้นมาทำงานที่ไทยเนาะ คิดดูค่ะ นี่เลย แล้วบางคนที่บอกว่าคนไทยอิจฉานี่บอกเลยว่าคิดผิดมาก เพราะว่าหลายๆ ที่หลายๆ งานที่แพรวาได้ทำนะ สารพัดงานทุกคนแพรวาทำเนี่ย จริงๆ ทำหลายอย่างมาก แพรวาเปลี่ยนงานจนนั้นนับครั้งไม่ถ้วน แล้วจนกระทั่งได้มาอยู่ตัว คือที่แพรวาทำงานที่นานที่สุดก็คือ แพรวาทำงานเย็บผ้า ทำงานเย็บผ้านะ เป็นสาวโรงงานเย็บผ้า สาวโรงงานเย็บผ้าใจลอย ไม่ใช่ค่ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่คุณพี่เดือนเพ็ญ อำนวยพรนะ แต่แพรวาทำงานเย็บผ้านี่ประมาณ 7 ถึง 8 ปีนะคะทุกคน แล้วออกจากงานเย็บผ้าที่จรัญนะ แพรวาก็ย้ายมาทำงานเป็นงานแม่บ้านที่สาย 3 นครปฐม แพรวาก็อยู่นานเหมือนกัน อยู่ถึง 7 ปีอะ อยู่ถึง 7 ปีเลยนะทุกคน ก็ถือว่านานในระยะช่วงทำงานในสองที่นี้ คือเป็นที่ที่สร้างความมั่นคงให้แพรวาเลย ความมั่นคงตอนแรกคือแพรวาทำงานเย็บผ้า แพรวาสามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ได้ สามารถซื้อรถ ซื้อ ดินนา ดินบ้านที่ให้พ่อให้แม่นะทุกคนเนาะคือตอนนั้นเพราะว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่อายุตั้งแต่10 ปีที่แล้วอะแพรวาทำงานเย็บผ้านะแพรวาได้เดือนละเป็นหมื่นๆนะทุกคนณตอนนั้นอะเงิน 1,000 บาทอะแลกได้ประมาณ 225,000 กีบ โอ้โหถ้าคำนวณตอนนี้นะมันแทบจะได้3เท่าเลยเนาะเพราะว่ามัน600,000กว่า 1,000 บาทได้600,000กว่าทุกคนแต่ถ้าย้อนไปแต่ก่อน 6,000 บาทก็ได้เกือบประมาณ 700,000 750,000นะทุกคนเนาะ 750,000 อันนี้ก็คือ 650,000 คือเกือบจะ3เท่าตัวคิดดูในระยะเวลาที่แพรวาทำงานมานี่ทุกคนค่ะนายจ้างคนไทยไม่เคยเหยียดไม่เคยว่าให้คนลาวยิ่งเฉพาะคนอีสานเนี่ย กับคนลาวนี่ยิ่งแบบ เข้ากันได้ดีนะทุกคนจะถ้าจะไม่เข้าก็ส่วนน้อยแต่เข้ากันได้ดีเพราะว่าหนึ่งเรากินเหมือนกันเราพูดคุยรู้เรื่องนะจริงๆทุกคนค่ะพูดจารู้เรื่องแต่ก่อนนะแพรวาทำงานกับคนยโส คนอุดรขอนแก่นคนสุรินทร์พี่ๆเขานะน่ารักมากเอ็นดูแพรวานะเพราะว่าแต่ก่อนนะแพรวาจะเป็นคนตัวเล็กๆเนาะแล้วก็ตัวเตี้ยๆนะทุกคนตอนที่อายุ10 กว่าปี แพรวาสามารถทำงานนั่งจักรเย็บผ้า เห็นแค่เนี้ยเห็นแค่ตรงคิ้วอะขึ้นไป เนี่ยเห็นแค่ขอบตาทุกคนขึ้นไปเพราะว่าเราตัวเตี้ยไง ก็พยายาม ซ้อนเก้าอี้นะทุกคนเพื่อที่จะให้มันสูงๆหน่อยให้มันถึงจักรที่เราจะเย็บไปเพราะเราเย็บด้วยแบบจักรไฟฟ้าเนาะ ทุกคนคะนี่แหละในระยะเวลาต่อมาที่แพรวาอยู่เนี่ยแทบจะไม่มีเลยเอาจริงๆทุกคนค่ะไม่มี ถามว่าในระยะอยู่ไทยเนี่ย แพรวาแบบ นี่เลยแล้วก็มีทุกคนเชื่อไหมคะเจ้านายแต่ละคนเขาจะบอกให้เราเก็บเงิน ส่งเงินไปให้ทางบ้านด้วยนะฝากให้พ่อให้แม่เก็บเงินอดออมให้คำแนะนำเราในการใช้เงิน ถ้าเราบอกว่า จะส่งเงินให้พ่อให้แม่เนี่ยรีบเลยเพราะว่ารู้เลยว่าเรามาหาเงินเราต้องมีเงินให้พ่อให้แม่คนลาวหลายๆคนนะทุกคนเอาจริงๆนะ แค่เราคำนวณเห็นว่ามาถูกกฎหมายนะยังประมาณหลายแสนกว่าคนน่ะเอาจริงๆคือถูกกฎหมายนะ แล้วคนที่ไม่ถูกกฎหมายล่ะที่เขาต้องไปต่อบัตรทุกๆเดือน ที่สาแก้วเอ่ยที่อะไรนะสาแก้วกับอะไรนะทุกคน ที่อะไรอีกนะ มันจะมีอีกที่หนึ่งนะ ที่เขาไปต่อเนาะ แต่ช่วงนั้นน่ะ นี่ค่ะทุกคนคือถ้าคนลาวด้วยกันได้ไปเห็นนี่จะรู้เลยว่าโอ้โห อยากจะไปรวมตัวที่อยากจะเห็นคนลาวเยอะขนาดไหนเนี่ยต้องให้ไป ต่อพาสปอร์ตแล้วคุณจะรู้ว่าคนลาวในไทยนี่เยอะมาก แล้วคำพูดคำเดียวเลยเขาบอกว่าไม่น่าล่ะ อยู่ที่ลาวเฮาถึงแบบว่าขาดแคลนแรงงาน เพราะว่าคนไทยเขามาเฮ็ดงานอยู่ เพราะว่าคนลาวเขามาเฮ็ดงานอยู่ไทยหลายอีหลี หลายแบบสุดๆ พี่น้องค่ะ หลายแบบบ่จักคำบัญญัติบรรยายนะ แพรวามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะ จะเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน ที่บอกว่าอายแสนอาย ถ้าหากว่า ถ้าคนลาวยังหลงเข้าใจผิด คิดว่าคนไทยนี่อิจฉา แพรวามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะ ที่เขาอะขึ้นมาไทยตั้งแต่อายุ 10 กว่าปีเหมือนกันกับแพรวา แต่เขาขึ้นมาทีหลังแพรวานะ แพรวาน่าจะขึ้นมาก่อนเขาประมาณ 1 ปี ถ้ารวมๆ แล้วเขาก็น่าจะอยู่ไทยประมาณ 20 ปีได้นะทุกคน เป็นเพื่อนนี่แหละ เขาอะมาอยู่ที่เดิมนะ อยู่ทำงานที่เดียวเลย ไม่เคยย้ายไปไหน จน 16 ปีทุกคนค่ะ เขาทำงานตั้งแต่เดือนละ 3,000 เงินเดือน 3,000 นะ 3,000 แล้วก็ 3,500 4,000 4,500 5,000 จนกระทั่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพุ่งอะ เงินเดือนพุ่งจนเขาได้ประมาณ ณ ปัจจุบันนี้เขาได้เงินเดือน 16,000 นะทุกคน รวมทั้งโอทีแล้วที่แบบไม่ได้หยุดวันอาทิตย์เนี่ย เขาก็ได้ 18,000 นะ เพื่อนของแพรวา คิดดูค่ะทุกคน แต่ในช่วงนั้นที่เขากลับไปบ้านเนาะ เขากลับไปอยู่บ้าน 2 ปี แล้วทีนี้เจ้านายอยากจะให้ขึ้นมาทำงาน เจ้านายก็เลยขึ้นมา พอเจ้านายขึ้นมา เขาทำงาน เขาก็ได้เงินเดือน 15,500 บาท เจ้านายก็ให้ 16,000 เลย เพราะว่าเจ้านายอยากให้มาทำงานด้วยนะทุกคน หลังจากที่เขากลับบ้านได้ 2 ปี พอนี้อยู่ไปประมาณเดือน 2 เดือนที่ 3 เจ้านายเพิ่มขึ้นให้เลย 18,000 บาททุกคนค่ะ นี่เลย และทีเนี้ยเขาต้องแบบว่าในระหว่างที่เขารอเนาะ รอรับ MOU อะทุกคน เขาก็ต้องไปรายงานตัวใช่ไหม เขาบอกว่าเพื่อนเอ้ย ตั้งแต่ที่อยู่ไทยมาเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคนลาวจะเยอะขนาดนี้ คนลาวที่ไปรายงานตัวเนี่ย แทบทุกที่ไปรายงานตัวทุกเดือนเนี่ย หรือว่าคนกำลังที่จะเริ่มทำพาสปอร์ตเนี่ย แบบบัตรทำงานอะทุกคน MOU เนี่ย คือเขาบอกโอ้โหเยอะมาก เขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย แพรวาก็บอกว่า เธอไม่เคยเจอ ฉันก็เคยเจอมาแล้ว ฉันก็อยู่ไทยมาตั้ง 20 กว่าปี ฉันก็เพิ่งไปเห็นนี่แหละว่า คนลาวอยู่ในไทยเยอะมาก จนเยอะแบบเยอะจริงๆอะทุกคนค่ะ เยอะแบบหลายขนาดนะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนทุกท่านคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้า ฮับชมฮับฟังแล้วนะคะ พี่น้องคะ มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ จ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเนาะจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า สวัสดีค่ะ